สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสำรวจเมืองบรูคเฮเว่นตอนตีสามนั่นเองเริ่มกันเลยไปกันเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะอุ้ยใครอะมานั่งอยู่ตรงเนี้ยสองคนน่ะโดนได้ใช่ไหมโอเคโดนได้เฮ้ยแล้วทำไมในน้ำมันมีเลือดอะทุกคน โอเคอุ้ยนี่ลูกศรอะไรอะ ลูกศรอะไรอะ เข้าไปในร้านกันนะคะทุกคน ประกาศประกาศประกาศมีคนหายเฮ้ยแล้วนั่นใครอะแล้วนั่นเดินอะที่นั่นโดนอะ ที่เดินอยู่อะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเถอะค่ะ เฮ้ยทำไมมีเลือดมาถึงทำไมมีเลือดอยู่ตรงเนี้ย Oh my gosh ตู้นี้อยู่ได้ไหมอ๋อมันหยิบไม่ได้เฮ้ย เบคอนทำไมมานั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วทำไมเขาต้องประกาศคนหายด้วยทั้งที่เบคอนก็นั่งอยู่หลังร้านอะ เข้ามาในร้านตัดผมเฮ้ยแล้วใครมานอนตายอยู่ตรงเนี้ย แล้วนี่ในคอมมันเขียนว่าอะไรเนี่ยแล้วกระจกนี่เป็นรูปใครอะ โอเคดูหลังร้านกันเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย Oh my god เดี๋ยวฉันลองก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ อุ้ยมัน jump scare เราอะทุกคน มันบอกว่าสวัสดีอะไรเนี่ยสักอย่างอะ เดี๋ยวเราไปสำรวจร้านไอติมกันต่อนะคะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ ไอติมชิ้นส่วนมนุษย์ เฮ้ยแล้วทำไมที่กำแพงมันมีเลือดด้วยอะทุกคน ไปสำรวจร้านเกมต่อกันนะคะ นี่มันตัวอะไรอะ นี่ตัวอะไรอะดูเหมือนว่าสำรวจไม่ได้นะคะเพราะว่าเฮ้ย ไหนลองโดนซิว่าจะโดนได้ไหม ไม่ตายใช่ไหม เอ้ยเลือดลดเลือดลดโอ้ไม่เอาดีกว่า มันดูไม่ปลอดภัยที่จริงมันก็ไม่ปลอดภัยตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ อ่ะต่ออุ้ยแล้วใครมา reset ตัวเนี้ยเลือด โอ้ย สำรวจต่อนะคะเข้ามาใน โรงพักกันเลยค่ะมันไม่มีอะไรใช่ไหมอะ เฮ้ยทำไมมีป้ายประกาศคนหายเยอะจังเลยอะแล้วตำรวจหายไปไหนอะ เฮ้ย ตัวนี้มันคุ้นๆน่ะไหนลองเปิดเข้าไปสิเฮ้ยนี่ตัวอะไรอะ ทำไมมัน jump scare เราอะทุกคนไหนลองโดนอีกรอบสิมันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่นาทำไมผู้คนตายอะ เดี๋ยวเราไปสำรวจอีกห้องหนึ่งดีกว่า ต่อเลยค่ะ ในนี้มันรูอะไรอ่ะไหนลอง เอือก เฮ้ยทำไมกระโดดขึ้นไปแล้วตายอ่ะทุกคน โอเคสำรวจต่อกันดีกว่า หลอนมากเลยอ่ะ ข้างบนนี้มีอะไรอ่ะ ไหนลองขึ้นไปซิอุ๊ย เหมือนว่าตัวนั้นน่ะ น่าจะตายถ้าแตะแล้วน่าจะต้องตายแน่เลยอ่ะ มาสำรวจต่อโอเคไม่มีอะไรมาก ตรงนี้เออโอ้ยโอ้ยแอะแอะ เออ ตายค่ะ โอ้โหตัวนี้โดนไม่ได้เลยนะคะเนี่ยทุกคน ไปสำรวจห้างกันต่อเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ห้างถูกปิดอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมห้างถูกปิดอ่ะ แล้วนี่ตรงนี้ทำไมมีบันไดขึ้นไหนลองขึ้นไปสิทำไมเขาบอกทำไมเขาติดป้ายอ่ะ อุ้ยห้องนี้มันห้องอะไรอ่ะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นาแล้วทำไมเขาห้ามแล้วทำไมเขาติดป้ายวะ เออนั่นน่ะสิไฟเปิดได้ไหมไม่ได้ โอเคสำรวจต่อค่ะ ไปสำรวจที่ไหนต่อนะ ปั๊มน้ำมันดีไหม ไม่เอาดีกว่าไปสำรวจที่ร้านอาหารกันว่าจะมีอะไรไหมอ่ะ ดูไปไปค่ะมาเฮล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  มาดูกันต่อค่ะ ขอโทษนะคะที่พูดเสียงดัง อุ๊ยรูปใครอ่ะ รูปใครอ่ะ ค่ะไหนดูซิห้องน้ำมีอะไรหรือเปล่าไม่มีโอเค เอทำไม อุ๊ยอะไรอ่ะทำไมประตูมันห้องหรือบ้านทำไมบ้านพักหรือว่าบ้านเช่ามันประตูมันพังอ่ะ อ่ะไปต่อ อุ้ยเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะคะเนี่ยลองไปสำรวจกัน โอ้ my god หนีดีกว่า ไม่อยู่แล้วค่ะ สำลัก ไปค่ะ ไปกันต่อเลย เดี๋ยวเรามาสำรวจร้าน อะไรวะ อันนี้คือที่ไหนวะ อันจะไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากนะคะ คอมก็ เรียกว่าปกติได้ไหมไปสำรวจต่อกันเถอะค่ะ ทำไมสระน้ำมันเป็นสีเนี้ยทุกคนไหนลองกระโดดไปสิ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่เป็นน้ำเป็นสีดำสงสัยมีตะไคร่มั้งน้ำก็เลยเป็นสีดำแทนที่จะเป็นสีเขียว แล้วทำไมเพื่อนไปตายอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย ไม่ปลอดภัยแล้ว ไม่อยู่แล้ว มาสำรวจที่ร้านนี้กันดีกว่านะคะ ร้านขายเสื้อผ้าก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ต่อไปก็เราก็จะไปธนาคารอุ้ย มีเงินเยอะมากเลยอ่ะ ขอขโมยสักปึกหนึ่งได้ไหม <laughs> เฮ้ย แล้วนี่รูปใครวะ หมาป่าเดียวดายเหรอ เอ้ยล้อเล่น ทำไมตู้มันหายไปแบบเนี้ย แล้วนี่เข้าได้ไหมเนี่ย เหมือนจะเข้าไม่ได้เลย อ๋อ กูติดกำแพง ขอโทษนะคะ ที่คลิปนี้มีคำหยาบขอโทษด้วยนะ อุ๊ย เราลองขึ้นไปกันดีกว่า เอ้า ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นาทำไมเขาไม่ให้เราเข้าล่ะ หรือว่าอันตรายปะ อันตรายยังไงอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรปะ ต่อไป เอ๊ะ ไปสำรวจโรงเรียนกัน อันนี้ฉันไปกดอะไรเนี่ย ไปสำรวจที่โรงเรียนกันค่ะ เฮ้ย มีนูบนอนตายอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย ใครเป็นคนฆ่านูบ มาสำรวจห้องเรียนกัน โอ้ยแล้วนี่ป้ายโรงพยาบาลทำไมไม่น่ากลัวจัง ไปต่อค่ะ ไปที่ห้องผอ.กัน ไปต่อ เอ้ย นี่ใครอ่ะ ดูท่าจะไม่ดีแล้วนะคะ เราไปกันดีกว่าค่ะ เพื่อนออกปะเนี่ย แล้วก็มาสำรวจที่ โรงอะไรวะ โรงบาสเหรอ ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ มาดูต่อค่ะ ถ้าทุกคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ มาห้องน้ำหญิงไหนเป๊ะไม่มีอะไร ห้องน้ำชายล่ะ ไหนสำรวจซิ โอเค ไม่มีอะไร ตรงนี้ล่ะ มีอะไรไหม ไม่มี โอเค โอ้ยไม่น่าเหยียบเลย เลือดติดเท้าฉัน สำรวจที่โรงพยาบาลต่อค่ะ อ๋อ หัวโขก ในโรงพยาบาลจะมีอะไรหรือเปล่านะ ไปดูกัน เฮ้ย ทำไมหมอเป็นเงี้ย ทำไมหมอตาแดงอ่ะ หรือว่าหมอตาโบตาแดง หมอเป็นไรอ่ะ โอเค สำรวจต่อค่ะ ในห้องเด็กไม่มีอะไร เด็กปกติ โอเค ห้องผ่าตัดก็ไม่มีอะไร ส่วนห้องนี้ล่ะ โอเค ไม่มีอะไร ห้องนี้ล่ะ โอเค ไม่มี แล้วทำไมห้องเอ็กซเรย์มันเป็นเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจชั้น2ของโรงพยาบาลกันค่ะ มีบันไดให้เราขึ้นด้วยนะ อุ้ยแล้วนี่มีป้ายติดเต็มเลยอะ เข้าไปกัน ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค มีแค่ป้ายอย่างเดียว อุ้ย อุ้ย นี่อะไรอ่ะ มีถุงอะไรอ่ะ ดูท่าจะไม่ดีแล้วนะคะ เรากลับดีกว่าค่ะ มากลับ ขึ้นไป บนหลังคาของโรงพยาบาลกันค่ะ ว่ามีอะไรไหม ไหนดูซิ โอเค ไม่มีอะไร ไปแถวที่ แถวนี้น่ากลัวมาก ไม่น่าไปเลย ทำไมมันมีอะไรเนี่ย อยู่ในเนี้ย ไม่ไปตรงนั้นดีกว่านะคะ รู้สึกว่ากลัวตกอะค่ะ <laughs> แถวรถเมล์ไม่มีอะไร อันนี้น่าจะเป็นอู่ซ่อมรถปะ ทำไมอู่ซ่อมรถมาอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีอะไร โอเค สำรวจกันต่อค่ะที่ โรงนักดับเพลิง หรือเปล่า ไม่รู้ค่ะ จำไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย